เฮ้ย พี่โมด
ฮะ
ดูนี่ดิ สระน้ำไร้มาตรฐาน กลืนน้องชายนักเรียนหนุ่มคาเด็ตไปทั้งคน สงสารน้องเขาจังเลยอะยังเด็กอยู่เลย น้องชายเขาจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
แต่ข่าวนี้มันฟังดูแปลกๆนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย มีถ่ายทอดสด
หืม
มีข่าว มีข่าว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้ค่ะ เรากำลังติดตามสถานการณ์นาทีชีวิตของน้องเอิร์ธนามสมมุติค่ะ ที่อวัยวะไปติดอยู่ในท่อของสระว่ายน้ำสถาบันกวดวิชาชื่อดังแห่งหนึ่งค่ะ และตอนนี้ค่ะ เราอยู่กับคุณหมอและเสพงษ์เจ้าของสถาบันกวดวิชา เราจะมาถามกันว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ
เฮ้ยเน่ เออเออว่าไงวะเออสบายดีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูข่าวอยู่ป่ะ
คือในส่วนของ
เออนั่นแหละเออแล้วเด็กในข่าวนี่มันใช่กลุ่มเดียวกับที่แกแนะนำป่ะวะ
คือตอนนี้ penis ของน้องเขาเนี่ยนะครับเข้าไปติดอยู่ใน
อือหือชัดเลย
vacuum tube ของทางสระว่ายน้ำโรงเรียนนะครับ
เออ เฮ้ยเน่เดี๋ยวก่อน
แล้วก็ด้วยความที่น้องเขาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น
คิดอะไรออกละ ไว้คุยกันเออแค่นี้ก่อนนะรักนะเพื่อนจุ๊บจุ๊บโอเคโอเค
ก็เลยทำให้
bye bye
erectile tissue เนี่ยนะครับก็จะมีความไวต่อสิ่งเร้าหรือว่าสิ่งสัมผัสเนี่ยเป็น
ไป
ไปไหนคะ
พิเศษ คราวนี้พอไปติดเข้าน้ำเข้า
โรงเรียนคาเดตสตาร์
corpora cavernosa เนี่ยนะครับก็ขยายตัวมากขึ้นทำให้เกิด
เดี๋ยว เอาสูตรมาให้ด้วย
engorgement ของ blood หรือว่าของเลือดเนี่ยนะครับ อพอทีนี้พอเกิดการคั่งตัวมากเข้าเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เกิด enlargement ของ penis นะครับ ทีนี้ ในส่วนของทางทีมแพทย์ที่เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นะครับเราก็
คือติดอยู่ในสระครับผมเข้าใจไหมครับ ติดอยู่ในท่อระบายน้ำในสระของเรา เพราะว่ามันเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้เพราะมันมีแรงดูดเข้าไป ก็ดึงไม่ออก ติดอยู่นานแล้วครับเราพยายามแล้วดึงก็ไม่ออกนะครับเพราะว่าเกิดอาการใหญ่ตัวขึ้นพองตัวขึ้นจากเล็กๆกลายเป็นใหญ่ดึงไม่ได้ครับผม หายสงสัยกันหรือยังครับ แต่พวกเรา ทุกคนก็พยายามอยู่นะครับว่าจะเอาออกจากสระได้ยังไง เข้าใจไหมครับ you know you know ครับคุณหมอ
ครับ
พักชมสิ่งน่าสนใจกันเลยละกันค่ะ
น้องคะดมยาก่อนนะคะ น้องคะ ดมยาก่อนนะคะ น้องคะ ดมยาก่อนนะคะ
เออพี่ครับช่วยเออออกออกไปก่อนได้ไหมครับเออไปไกลได้เลยยิ่งดีครับพี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญทางนู้นก่อนนะฮะ เดี๋ยวเอ่อทีมทางนี้เขาไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เลยนะครับ
งั้นงั้นฝากดูเพื่อนด้วยนะคะ
เป็นไงหนุ่ม ม่อน โอเคปะวะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อาจารย์เสน่ห์
ก้อยใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยครูเห็นข่าวในทีวีเป็นยังไงบ้างวุ่นวายไหม
โหคำว่าวุ่นวายยังน้อยไปค่ะ
เอาอย่างนี้นะก้อยเดี๋ยวจะมีคนชื่อปราโมทเข้ามาเธอออกไปรับเขาที่หน้าตึกหน่อยนะ
คะ ปาโมด เขาคือใครอะคะ
ไม่มีเวลามาอธิบายแล้วก้อยนี่ให้บอกกับคนอื่นว่าเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมไปก่อน
เขาจะมาช่วยแก้ปัญหาเหรอคะ แล้วแก้ยังไงอะคะ
ไม่ต้องพูด
อ๋อแล้วเขามีหน้าที่หรือทำอะไรล่ะคะ
ไปจัดการซะ
ฮัลโหล อาจารย์เสน่ห์อาจารย์เสน่ห์ เรากำลังไปรับพี่โมดนะ คนที่อาจารย์เสน่ห์ให้บอกเสว่าเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมเรา ค่ะพี่โมด กำลังไปแล้วค่ะ
เฮ้ย โอ้โห นี่กะจะอยู่ที่นี่กันทั้งวันเลยว่างั้น ฮึม แล้วสื่อเนี่ย ใครโทรแจ้งเดี๋ยวก็มากันเองอะ
หนูเป็นคนแจ้งเองค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้เรียกสื่อนะคะ หนูเรียกกู้ภัย
เธอทำถูกแล้ว
เสพงษ์คะ นี่พี่โมดค่ะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของชมรมค่ะ
ใช่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้ผมเป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีครับมาจาก กรุงเทพ <laughs> อย่างนี้ครับคุณเส ตอนนี้นะครับผมอยากให้คุณเสเนี่ย ใจเย็นๆเพราะว่าผมอะมีแผนอยู่ ในนี้ครับ <laughs> เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่เนี่ยจะเป็นที่จดจำของคนทุกคนและคเดตแห่งนี้จะต้องมีชื่อเสียงโดดเด่นกว้างไกลที่สุดแน่นอน มาลี ทำตามแผนที่เราวางไว้สิ
ค่ะ
อย่างนี้ครับพี่เส เราจะต้องแก้ปัญหากัน ทีละเปลาะ อย่างเช่นพี่เส ได้เปลี่ยนระบบน้ำหรือยังครับ
คุณจะทำอะไรก็ทำสิครับ จะมาถามผมเพื่อ อะไร เก็บด้วยหล่น
โอ้ อย่างนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไรมีเยอะ ระบบน้ำไงครับ ระบบน้ำไง เร็วๆระบบน้ำไปสิไปสิระบบน้ำระบบน้ำไปเลย ปิดระบบน้ำไงระบบน้ำอ่ะ
ให้เตรียมน้ำเตรียมขนมอะไรก็ได้ ยัดปากนักข่าวก่อน และเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยจะไลน์บอก เตรียมอะไรอะ
พี่
มาลีจ้า
อ๋อ พี่มาลีมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
มี
โอเคค่ะ
ไอโอ๊ต ใช่ห้องนี้ปะวะ
กูว่าน่าจะใช่ละมั้ง แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันปิดตรงไหนอะ
กูว่านะ ปิดหมดเลย
ไอ้ท่อนี่มันก็ ดูดไม่เลือกอะเนาะไปดูดช้างน้อยไอ้ม่อนเนี้ยไม่เค็มตายห่าวะ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเค็ม
เออนี่จะทะลึ่งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ดูดเหรอ ท่อมันดูดใช่ปะ
เออท่อมันดูดแต่ที่พ่นน้ำอ่ะคือช้างน้อยไอ้ม่อน
ไอ้มอนมันโดนดูดใช่ปะ
ถามซ้ำไปซ้ำมาไหมเนี่ย
กูคิดออกแล้ว หนามยอกต้องเอาหนามบ่งเว้ย
ยังไงวะ
คือคืองี้เว้ยไอ้มอนมันโดนดูดอยู่ใช่ปะ เราต้องหาอะไรสักอย่างอะเป่ามันเข้าไปเว้ยเพื่อให้ลมมันเป็นแรงผลักให้ ช้างน้อยไอ้มอนมันหลุดออกมา
พูดอะไรของมึงเนี่ย กูไม่เห็นเข้าใจเลย ทฤษฎีอะไรวะ
คิดมึงคิดช้าจังวะมันก็เหมือนตอนที่มึงดูดชาไข่มุกเข้าไปอะแล้วไข่มุกมันติดอยู่ในหลอดใช่ไหม มันดูดขึ้นอะมันก็ไม่ขึ้นถูกปะ
มันก็ขึ้นเปล่าวะถ้าดูแรงๆ
สักครั้งสองครั้งก็ไม่ขึ้นถูกปะ
เออ
เออให้กูหน่อยแล้วกันนะ
เออ
เออแต่พอมึงเป่าออกปุ๊บไข่มุกก็หลุดออกมาไง เก็ตแล้วใช่ปะ
กูยังไม่เข้าใจดีวะ
มึงเข้าใจอะไรยากจังวะนี่เป็นอย่างนี้นี่ดู เนี่ยท่อเนี้ย ฝั่งตรงข้ามของท่อเนี้ยก็จะเป็นช้างน้อยของไอมอน
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเป็นท่อนี้
ก็ ท่อมันน่าจะ รวมๆกันอยู่ตรงนั้นแหละ เออ แล้วงี้เว้ย มึงก็แค่เป่าลมเข้าไปในเนี้ย
เออ
เดี๋ยวกูทำให้ดู
อ่ะ
แล้วมึงดูกูดีๆนะ มันจะเป็นอย่างนี้ เป่าเข้าไป
เออ
คิดออกยัง เป็นอย่างนี้นะ
อ๋อ กูเห็นภาพแล้ว แล้วไงต่อวะ
อุ้ย
ฮะ
อุ้ยอุ้ย
ฮะ
กูโดนโดนดูดอ่ะ
ฮะ
ปากกูติด
ปังติด
ขับเฮี้ยเลยช่วยกูดิ
ฮะ
ปากติด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตี ปากเพื่อนมึงติดท่อว่ะ โง่ เฮ้ยมึงเกณฑ์คนลงมาช่วยมันหน่อยนะ เออ ฮะ อ่ารอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โอ้โหถ่ายวิดีโอ
สวัสดีครับผมโอ๊ตเกมฟิกชั่นนะครับผม วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับ น้องมอนเอง มึงไปบายให้กล้องหน่อยดิ
ช่วยก่อนดิช่วยก่อนดิ
ปีกกล้าขาแข็งอะไรนะ
ช่วยก่อน
แล้วนี่มึงพูดอย่างเงี้ยแฟนคลับเกมฟิกชั่นเขาจะได้ยินไหมมึงพูดใกล้ๆดิมึงพูดใกล้ๆ
สนับสนุนโดยโออิชิเบรกแอนด์ฟัส โออิชิเกี๊ยวซ่า